ลองตอนนี่ดู
เข้านะเข้านะ
เข้าอยู่ใส่วะ ยำตอนผี
สั่งเยอะ
โอ้เฮ้ย สบายดี อ่ะสบายดีทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและก็ทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อ อ่ะมื้อนี้บ่าวอ้นผู้ไทยได้มีโอกาสเดินป่าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้มันก็แดดแล้ว เริ่มที่มีแดดนั่นก็ฝนตกตั้งแต่วันที่สิบมาฮอดวันมื้อนี้ก็ มันแดดพี่น้องเอ้ยได้หลายมื้อเติบหกเจ็ดมื้อที่ฝนตกนะบ่าวอ้นก็ไม่ได้โอกาสไปดงไปป่าอีกเลยอ่ะมื้อนี้โอกาสดีแล้วทุกคนเลยเฮาได้เดินป่าอีกมื้อนี้นะ อ่ะติดตามไปนำกันเด้อว่าบ่าวอ้นสิได้เผลอแด่มื้อนี้นะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนก็แน่นี้แหละทุกคนเลย มีแดดส่องลงมาโอ้ย ถือว่า ดีพอสมควรมื้อนี้นะอากาศ แถวนี้มีสัตว์เผลอเนาะเนาะ หลังตั้งแต่ที่ฝนตกนะหมออ้นก็หาครับมีโอกาสมื้อนี้แหละที่ได้เฮาป่า โอ้ฝนตกได้หลายมือสมควรพี่น้องเอ้ยได้ หกเจ็ดมือ จนไม่มีโอกาสเฮาป่าเลยนะ ตอนนี้บ่อ้นก็มาฮอด ป่าเลิกแล้ว ฟังมา มีเสียงนกเสียงเปลือฮ้อง ฟังเสียงนกมันโทงไปละ มื้อนี้ก็คอยก็มีหมู่ผู้หนึงนะที่เดินทางมานำเดียวกัน ซึ่งว่าหมู่ผู้หนึงนั่นก็ลาวครับ พยายามแฮวทุกคนนะ เฮาก็สิลุ้นว่า แฮวที่เพิ่นพยายามนั้นมันสิถึกเพิ่นเลยแน่มื้อนี้นะ ส่วนบ่อ้นก็ไปหาเลาะ เลาะเบิ่งสัตว์แถวนี้ ว่ามันสิมีเพิ่นหรือบ่นะ เพื่อไว้ถ้าว่าแฮวมีถึกเพิ่นเลยก็เฮาก็ มีโอกาสเห็นสัตว์แนวอื่นกันเถอะเฮาหมานมื้อนี้นะ ทุกคน ได้ยินบ่เสียงเสียงนกมันฮ้องทางหน้านี่ โอเคทุกคนนะ สูงกินนี้นะที่บ่อ้นจอบไปนะบ่อ้นเห็นฝูงนกฝูงนึงนะ แต่มีท่านมันมันไปก่อน เสียดายทุกคนนะ โอ้ย น่าเสียดายเลย เอาโอเคทุกคนเลยตอนนี้คอยก็ฮักกลับไปหาหมู่ก่อนนะเพราะว่าคอยมาเฮามาหาลานี่ไม่ได้พอพอเลยพอแต่นกฝูงนึงแต่ว่ามันมีท่านมันเนาะมันไปก่อนวันนี้เฮาก็กลับเทงก่อนนะว่าหมู่ที่ไปยามแฮมันสิหมานบ่ได้วันนี้นะไปติดตามไปนำกันทุกคนเลยไปลุ้นนำกันว่าเราสิได้เพิ่มวันนี้นะ ตอนนี้เราก็เดินทางโอ้จะดงถึงที่เรียบร้อยแล้วนะเคยอยู่ฮอดเถียงหมู่แล้วดงที่ของเฮากันนี่ก็พูนละเฮาเฮาไปพูนละกว้างเติบทุกคนนะเป็นดงใหญ่พอสมควรนะดงเขตนี่ก็เออ บรรยากาศฟ้าหลังฝนงามขนาดนี้เฮาย่างมานี่กันนี่ทางตัวนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงหมู่แล้วนะถามเพิ่นว่าเพิ่นพยายามเหี่ยวได้เพิ่นมานี่ได้บ่เฮ้ยพยายามเหี่ยวเฮ้ย
โอ้ยเห็นน้อยตัวหนึง
โหเห็นเพิ่น
เห็นกัน
โอ้หมานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
ปาโธ่เอาโอเคทุกคนบ่โอนกะดีโจแห้งนั่นนะที่หมู่ได้เห็นนะบ่โอนไปหาลากันนี่ไม่ได้เพิ่นเลยปาโธ่บุญปะแล้วมื้อนี้เอาตอนนี้เฮาก็ดังไฟก่อนเด้อทุกคนเด้อดังไฟจี้เห็นก่อนโอ้หมู่เฮาหมานขนาดมื้อนี้นะได้เห็นตัวนึงเพิ่นบ่ทุกคนเจียวฟ้าผ่าอย่างดีนี่ซอยจุเนื้อเห็นสุดยอดมื้อนี้ว้ายสมเขียวเด้ทุกคนตอนนี้ก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยนะที่เราปาดออกมากับเนื้อดิบๆสดๆเลยนี่ตับมันนี่สิค่อยยอมแล้วตับเห็นดิบนี่โอ้ยอดจัดไปช่วงนี้เบื่อในในพาดใหญ่มันกำลังซอยจุเดี๋ยวนี้นะแต่หึงแล้วบ่เคยไม่หมานไม่หมานแฮวโตเฮ้ย
อืม
โอ้มื้อนี้หมานเนาะ
หมาได้มันนี่นะ
เป็นบุญปะเตงแล้วเหรอที่มาแล้วแฮวโตหมานลองตอนนี่ดู
เข้านะเข้านะ
เข้าอยู่ไสวะแซ่บทุกคนเลย
ตัวอ่อนมัน
กับ
นอกจากนี้
ข้าวเหนียวมันเฮา
ปากคน
อ่าเผ็ดเด้แจ่วนี่ได้จืดขนาด
ทางทาง
ปานเล็บ
ฮะ
ปานเล็บ
มาเด้อทุกคนเด้อ แซ่บๆนำบ่าวอ้นเด้อ
เชื่อชื่อเอง
นะ กองไว้ ก็โอ้กองไว้นะเนาะ
อืม
หุบไปเลย
ปานก่อน
นี่คนหุบไปเลย
อืม
ไปกินได้ หอมมัน กินไหม ช่วยแล้วนะ ได้นะได้ประมาณ
มากระโพเนาะ ดับกินข้าวเลยเด้ กินไปตามตามมีไว้อยู่อยู่หาอยู่โซนเนาะ
นี่ก็อันนี้มาเป็นอะไร
อืม
เอามา กินนะ
ชิมหนังมันก่อนก็ได้ อืม เป็นเพื่ออะไรใครเนาะ
แต่ผมนะผมเป็นอย่างนี้นะ
จาง
แก้ว
แจ่วจะจางแล้วนุ้
เอามาถุงมันนะ
อืมเจอกู
นี่เป็นโหนอยู่เหรอ แล้วกองครับ
โอ้อยู่ไหนแท้ เอาได้ใช่ได้
แล้วกองคนนี้นะ
เอาได้ปั้นบ่ได้
โหนกเสียกาย
อืม อืม
เอากองเนาะ
ไปเหิงเลยติติไม่ได้กินเห็น ลืมข่าว ได้ปีนึงเลยมั้ย
เอากินสะใจนะ มันจะมาผูกกับคนเราหลงครับ
หืม
คนเราหลง
เงา อืม ความร้อนความความเมา
สามสี่มือได้อีกเด้เห็นไหม
ได้เว้ยคนหมาย มันยืนแนวกับก้านเอา
ผมดูเห็นที่ไปดู บักงูเลาะหนองผาเดียวอยู่
เล่น อือหือ จะได้เลย หนังเจอก็ตีเยอะ หนังเจอก่อน เสียงนกของจะเซลอยู่แถวนี้เนาะ ตอนนกเขาแถวนี้ก็ได้อยู่วะ
อืม แดนโตสุดได้
พี่สามารถนะต่อ โอ้กินเขาตามเห็นดีป่ะ
อือ
บ้างอมแล้วยาวจะ เจ้าของงอมแล้วงอมมือวะ
โอ้มันไม่กินหลายก็รู้มันบ่เนี่ย มันคือโยกโยกเท่าแท้
อืม เด็กกระส่งนาย สดสดก่อน
สดแล้วกูขัง
ยำตอนบีบ
ตำเละ
โอ้เผ็ด
เละ
อืมตำมาตำ เกี่ยวช้างหยิบ เกี่ยวฟ้าผ่า คอยได้เอาตอนมันเฮาพร้อมทุกคน ต้มมะเผ็ด อ่า เอาโอเคคนทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ สิจบเพียงเท่านี้นะ ทีมงานที่เฮาขอขอบคุณขอบเจอที่ทุกคนที่เฮาตามรับชมเด้อ อ่ะคลิปหน้าเฮาไปสิเลือกกันสิว่ากันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ่าวอ้นผู้ไทขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย